ณตอนนี้ครับ เราไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้เลยครับว่า MCU ครับมันตกต่ำถึงขนาดไหน ไม่ว่าจะเป็นหนังครับที่ทำออกมาที่ทำเงินห่วยที่สุดของแฟรนไชส์ครับใน The Marvels หรือการไล่ออกครับของ Jonathan Majors ในบทบาทของ Kang the Conqueror ก็ตาม ที่มันทำให้เราทุกคนครับตั้งคำถามกันว่า MCU ครับจะเอาอยัางไงต่อ เพราะเฟสที่ผ่านมาครับมันมีปัญหาที่เยอะมากครับ วันนี้ครับผมก็จะมาวิเคราะห์สามปัญหาที่ใหญ่ที่สุดครับของ MCU ครับในยุคนี้ครับและวิธีต่างๆครับที่ MCU สามารถทำได้ครับเพื่อชุบชีวิตให้กับแฟรนไชส์ให้กลับมาครองใจผู้ชมได้อีกครั้งสำหรับผมครับปัญหาแรกเลยครับคือแนวคิดคอนเซปต์ของ Multiverse ครับซึ่งทำไมสำหรับผมครับแนวคิดคอนเซปต์ของ Multiverse ของ Marvel ครับถึงมีปัญหา เพราะอย่างแรกเลยครับมันทำให้เรื่องราวครับที่เขาพยายามที่จะเล่าเนี่ยมันขาด stakes ครับ หรือการเดิมพันของตัวละคร ให้ทุกคนเข้าใจกันง่ายๆครับ stakes คือสมมติว่าตัวละครอย่างโทนี่สตาร์คครับตายเนี่ยเราไม่สามารถที่จะชุบชีวิตให้กับเขากลับคืนมาได้อีกครั้ง มันก็เหมือนกับชีวิตจริงครับ มันทำให้เกิดอะไรครับ เวลาคนคนหนึ่งตายไปเนี่ย ความสูญเสียความรู้สึกเศร้าถูกไหม และนั่นครับก็คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับตัวละครครับ เวลาตัวละครตัวนึงตายไปเว้ย มันจะไม่เกิด emotional impact ครับระหว่างตัวละครกับคนดูครับ และนั่นครับคือความสำคัญครับของ stakes ในการเขียนเรื่องราวครับ เพราะถ้าตัวละครที่เรารักเนี่ย ตัวละครที่เราชอบเนี่ย ตัวละครที่เราอยากติดตามเนี่ย ยังสามารถตายได้เลยอะ่ะ มันจะทำให้ฉากในอนาคตครับที่ฮีโร่ต่างๆเนี่ยมาสู้กับตัวร้ายครับ มันก็จะเต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกครับ ที่มันดึงผู้ชมเข้าไปสู่เรื่องราวครับ แต่พอเรานำเอาคอนเซปต์ multiverse มาใส่เนี่ยมันนำให้ stakes ครับที่มันควรที่จะมีอยู่ในเรื่องราวเนี่ยครับมันก็ได้หายไป จากที่ความตายของตัวละครต่างๆครับมันควรที่จะมี emotional impact ครับหรือผลกระทบทางความรู้สึกต่อคนดู มันก็ได้หายไป เพราะโอ้เขายังมีตัวตนอื่นๆครับในอีกล้านล้าน universe ครับที่ MCU ครับสามารถไปดึงตัวเขากลับมาได้ครับในอีก universe หนึ่งแล้วก็แปะใส่ใน universe นี้ถูกไหมมันทำให้การตายในหนัง Marvel ครับในสมัยนี้ครับมันขาดผลกระทบทางความรู้สึกต่อคนดูครับคือผมว่าทุกๆคนเนี่ยก็คงต้องเคยคิดครับว่าคอนเซปต์หรือแนวทางของ Multiverse เนี่ยมันน่าสนใจมากครับเพราะอะไรเพราะมันสามารถเป็นเครื่องมือครับให้ผู้กำกับหรือ filmmaker ทั้งหมดเนี่ยสามารถได้ลองใส่สไตล์ของตัวเองครับเข้าไปในผลงานต่างๆ โดยที่มันจะมีผลกระทบครับกับเส้นเรื่องหลักของแฟรนไชส์ขนาดนั้น และมันก็ยังสามารถเปิดทางให้กับการตีความตัวละครต่างๆครับในรูปแบบใหม่ๆและเรื่องราวใหม่ๆเพื่อให้ผู้ชมครับได้อะไรที่สดใหม่และไม่เหมือนที่ MCU ครับได้ทำมาในยุค หนึ่งถึงสาม ครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับทุกคนเควินไฟกีครับได้ทำอะไร เขาได้ใช้คอนเซปต์ของ Multiverse ครับเป็นแค่การใส่ cameo ของตัวละครต่างๆ ลงไปในเรื่องราวครับ ผมรู้ครับว่าหลายๆคนครับชอบ cameo เว้ยคือผมก็ชอบ cameo นะ แต่คำถามคือความหมายของการใส่ตัวละครต่างๆครับลงไปเรื่องราวเนี่ยเพื่อเป็นแค่ cameo ครับมันจะมีผลอะไรครับต่อเรื่องราว มีผลอะไรต่อความรู้สึกของตัวละครหลัก คือผมเข้าใจนะครับว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ได้คิดมากเท่าผม หรือว่าอาจจะไม่เข้าใจในสิ่งที่ผมพูด บางคนครับก็อยากที่เห็นแค่ตัวละครตัวนี้มาเจอกับตัวละครตัวนี้ก็แค่นั้นเว้ยอันนี้ผมเข้าใจนะ แต่สำหรับผมครับผมมองในมุมมองของการสร้างหนังครับการเขียนเรื่องราวครับให้มีคุณภาพ และสิ่งนั้นครับมันอยู่ที่ meaning ครับหรือความหมายที่คุณใส่เข้าไปในทุกสิ่งทุกอย่างครับในเรื่องราวของคุณ ทุกอย่างครับที่เราใส่ไปในหนังครับในเรื่องราวมันต้องมีเหตุผลที่เราใส่มันเข้าไป ไม่ว่ามันจะเป็นเอ้ยการขับเครื่องราวของคุณครับให้ไปข้างหน้า หรือมันอาจจะเป็นการทำให้ตัวละครหลักของเราเนี่ยเจออุปสรรคที่ใหญ่ขึ้น หรือทำให้ตัวละครหลักของเราเนี่ยมีการขัดแย้งภายในตัวละครครับที่สุดท้ายครับมันก็จะท้าทายความคิดความเชื่อของตัวละคร และเปลี่ยนตัวละครของเราครับในตอนจบของเรื่องครับมันก็เลยกลับมาที่คำถาม so what เพื่ออะไรครับ ใช่ครับ เหตุผลเดียวเลยครับ ที่เควินไฟกี้ครับเลือกทำสิ่งสิ่งนี้ครับ คือ dopamine rush ครับ ซึ่ง dopamine rush ครับคืออะไร มันก็เหมือนกับการที่ โอ้ เราเห็น Spider-Man ของ Andrew Garfield ครับมาโผล่ใน No Way Home หรือว่าเราเห็น Fantastic Four ครับมาโผล่ใน Doctor Strange อะไรประมาณนี้ครับ มันเป็นสิ่งที่เรียกความเฮฮาความตื่นเต้นความสนุกเวลาคนดูเนี่ยเข้าไปดูเว้ยสำหรับผมผมก็ชอบนะ แต่ปัญหาครับคืออะไรครับ ปัญหาครับคือเขาใช้บ่อยเกินไปครับ อาจจะเป็นแค่คุณใส่ไปในตอน end credit ครับ เหมือนตอนเฟสหนึ่งถึงสามก็พอแล้วครับ คุณไม่ต้องใส่ตัวละครตรงนี้ครับ มาในหนังทั้งเรื่องเว้ยไอการที่คุณใส่ตัวละครตัวหนึ่งลงไปอ่ะ มันต้องมีเหตุผลเว้ยที่คุณใส่อ่ะ ที่มันมีผลกระทบต่อเรื่องราว มีผลกระทบต่อความรู้สึกของตัวละครอ่ะ แต่พอคุณไม่มีคุณแค่ใส่เพื่อให้มันเกิด dopamine rush อ่ะ สุดท้ายครับพอคุณใส่มันเยอะเยอะเยอะเกินไปทุก ๆ เรื่องอ่ะ คนดูก็จะไม่ satisfy ครับ ไม่รู้สึกถึงความสุขที่มันเคยมอบไปกับเขาเว้ย ไอความว้าวของการที่ตัวละครต่างๆเนี่ยมันมารวมตัวกันเนี่ยสุดท้ายครับมันก็จะหายไป เพราะมันมีทุกๆเรื่องเว้ยสิ่งที่ทำให้ Avengers ครับภาค หนึ่ง ถึงภาค สาม เนี่ยมันมีความรู้สึกพิเศษ เพราะตัวละครเหล่านี้ครับมันไม่ได้มาเจอกันบ่อยๆเว้ยมันเลยให้ความรู้สึกพิเศษกับคนดูเวลาฮีโร่ที่เราชอบต่างๆเนี่ยมารวมตัวกัน แต่พอเราใช้ Multiverse ครับเป็นแค่เอาตัวละครต่างๆเนี่ยมารวมตัวกันในทุกๆเรื่องเนี่ยเพื่อให้มันเกิด dopamine rush สำหรับคนดูอะสำหรับผมผมมองว่ามันเป็นการทำลายความพิเศษของหนัง Avengers ครับในทางอ้อม คือการที่เราเห็น Captain Marvel อยู่กับ Kamala Khan หรือว่า Spider-Man อยู่กับ Doctor Strange หรือว่า Fantastic Four อยู่กับ Doctor Strange เนี่ยมันไม่ใช่เหตุผลหลักที่ทำไมคนดูครับถึงอยากกลับมาดูเรื่องราวของคุณเว้ยสิ่งที่ดึงให้คนดูครับอยากกลับมาดูหนังของคุณ คือเรื่องราวของคุณ มันอยู่ที่การเขียนเรื่องราวให้มันดี เรื่องราวที่เน้นการเติบโตของตัวละครครับผ่านเหตุการณ์ต่างที่จะผลักตัวละครของคุณครับให้โตขึ้น ที่เราสามารถใช้ Multiverse ครับเป็นเครื่องมือที่ช่วยส่งเสริมเรื่องราวให้มันดีขึ้น ยกตัวอย่างง่ายๆครับ Spider-Man Into the Spider-Verse ครับ เราไม่ได้ชอบหนังนี้ครับ เพราะโอ้มันมี Spider-Man Noir หรือว่า Spider-Ham หรือว่า Spider-Gwen ถูกไหมมาเป็นส่วนหนึ่งครับ แต่มันไม่ใช่เหตุผลหลักทำไมเราถึงอยากกลับมาดูหนังเรื่องนี้ครับ เพราะเราแคร์ครับ เรารัก เราอยากติดตามเรื่องราวครับของ Miles Morales ครับ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ของเขาครับกับครอบครัว การที่ Miles ครับรู้สึกเวงวาง รู้สึก lost ในชีวิตของเขา หรือการเสียไปของคนลุงของเขาครับ คุณเห็นไหมครับว่ามันมีปัญหาต่างๆ เยอะมากครับที่เราคนดูครับสามารถเข้าใจได้ มันมีเรื่องราวครับที่น่าสนใจครับที่มนุษย์อย่างพวกเราทุกคนครับต้องเจอในชีวิตประจำวันของเรา ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถเข้าใจในสิ่งที่ Miles ครับกำลังเป็นอยู่ในตอนนี้ ที่ทำให้เราทุกคนเนี่ยอยากที่จะติดตามตัวละครตัวนี้ครับว่าเขาเนี่ยจะเอายังไงต่อ เขาจะแก้ปัญหาต่างๆยังไง เขาจะโตขึ้นเป็นคนที่ดีขึ้นยังไง และการที่หนังครับใช้ Multiverse ครับเป็นแค่การทำให้คนดูครับได้เห็นถึงความรู้สึกของ Miles ที่เขารู้สึกอ่ะมันให้ meaning ครับกับการใช้ Multiverse เว้ย มันทำให้คนดูครับได้เห็นถึงความรับผิดชอบ การที่ Miles ครับต้องแบกรับ responsibility ครับบนหลังของเขา หลังจากที่ Peter Parker ครับได้ตายลงไป คุณเห็นไหมครับว่า Multiverse ครับในหนังเรื่องนี้ครับมันช่วยคนดูครับได้รู้สึกถึงน้ำหนักที่ Miles ครับต้องแบกรับมันเอาไว้ มันเป็นเครื่องมือครับที่คนทำหนังครับเขาใช้เพื่อสำรวจความรู้สึกที่ลึกซึ้งของตัวละครครับ Multiverse ครับมันไม่ใช่ plot device หรืออุปกรณ์ที่ทำให้คนทำหนังครับเขาแบบโอ้เราสามารถยัดตัวละครตัวนี้ครับลงไปในเรื่องตรงนี้ได้ หรือว่าเอ้ยเราสามารถกลับไปแก้ไขเรื่องตรงจุดตรงนี้ได้ ซึ่งมันทำให้การที่เราใช้ Multiverse เนี่ยมันขาดความหมายเว้ย Multiverse ครับมันควรที่จะเป็นเครื่องมือครับที่ช่วยเพิ่มอารมณ์ความรู้สึกของตัวละครครับเครื่องมือที่จะทำให้คนทำหนังครับมีพื้นที่ที่จะทำให้เขาเนี่ยสามารถ explore ครับสำรวจบางสิ่งบางอย่างครับที่อยู่ลึกในจิตใจของตัวละครต่างๆครับและนี่ครับคือสิ่งที่ Marvel ครับควรที่จะทำกับ Multiverse คุณดูผลที่ออกมาครับว่าเป็นยังไง ปัญหาต่อมาครับที่ใหญ่มากครับของ MCU ครับคือ identity ครับหรือตัวตนของหนัง MCU และซีรีส์นะ คือถ้าเรากลับไปดูการ์ตูน comic ครับของ Marvel เนี่ยเราจะเห็นถึงสีภาพที่มัน pop out มันกระโดดออกมาที่มันสร้าง aesthetic ครับหรือ mood และโทนของเรื่องต่างๆได้ดีมากๆครับและนี่ครับคือสิ่งที่ Marvel ครับได้หยิบเอามาใช้ครับในเฟสแรกครับแต่พอหลังจากกัปตันอเมริกาสองครับผมรู้สึกว่าทุกๆเรื่องอะสไตล์การกำกับโทนของสีภาพ mood ต่างๆ การถ่ายภาพอะทุกอย่างเลยสำหรับผมนะ ผมรู้สึกว่ามัน soulless อะมันไร้วิญญาณครับ คุณดูอย่าง Thor Love and Thunder คุณดูอย่าง Ant-Man Quantumania คุณดูอย่าง Miss Marvel คุณดูอย่าง Captain Marvel คุณดูอย่าง She-Hulk ก็ตามครับ คือทุกอย่างมันเหมือนกันหมดเลยเว้ย แบบมันแปลกนะที่ทำไมหนังและซีรีส์ต่างๆครับ มันให้ความรู้สึกที่เหมือนกันอะไม่ว่าจะเป็นการเกรดสีที่เหมือนกันครับ การถ่ายภาพครับที่มันเหมือนกันอะมันไม่มีมุมกล้องที่ใหม่ๆ หรือการทำฉากแอคชั่นที่มันหวือหวาแบบจอห์นวิกภาคสี่อ่ะ ซึ่งสุดท้ายครับมันทำให้หนังต่างที่มันออกมาในยุคนี้มันดู cheap ครับ มันดูง่ายอ่ะ มันเหมือนการทำหนังบนสายพานนะครับ ซึ่งปัญหาครับมันอยู่ที่การขาดตัวตนของคนทำหนังเว้ย คนทำหนังแต่ละเรื่องครับเขาไม่สามารถใส่ creativity ครับหรือความคิดสร้างสรรค์อะไรเลยของเขาลงไปในงานครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำสีของภาพครับที่มีเอกลักษณ์ หรือการถ่ายภาพที่มัน innovative ที่มันใหม่ ที่มันสุดท้ายครับ สิ่งเหล่านี้ครับมันจะช่วยส่งเสริมเรื่องราวของคุณและตัวละครต่างๆเว้ยให้มันมีเอกลักษณ์ของแต่ละตัวละครเว้ยเราเห็นได้ชัดเลยครับว่าสตูดิโอ Marvel ครับในตอนนี้ครับเขากำลังสูญเสียความ originality ของเขาไปรวมไปถึงความคิดสร้างสรรค์และตัวตนของเรื่องราวนั้นครับที่เขาพยายามที่จะเล่าออกมา การที่สตูดิโอครับขาดสิ่งเหล่านี้ไปครับมันทำให้การเล่าเรื่องครับที่ยิ่งใหญ่ของจักรวาล MCU ครับมันก็หายไปเว้ยคือถ้าคุณกลับไปดู Spider-Man ของ Sam Raimi เนี่ย เราก็จะเห็นการถ่ายภาพที่หวือหวาแหวกแนวที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนครับ ในหนังซูเปอร์ฮีโร่ครับ ที่มันมีเอกลักษณ์ที่มันเป็นสไตล์ของ Sam Raimi ครับ ที่มันสร้างตัวตนให้กับชุดหนัง Spider-Man ของเขาเว้ย แม้กระทั่ง spin-off ครับสำหรับผมที่ผมชอบมากนะของ Marvel คือ Werewolf by Night และ ที วี Series อย่าง WandaVision สำหรับผมผมว่า สอง เรื่องนี้ครับ มันสดใหม่มากๆนะสำหรับผมอะผมรู้สึกว่าหนัง MCU ครับและซีรีส์ MCU อะควรทำแบบนี้มากขึ้นกว่าเดิมเว้ย อย่าง Werewolf by Night เนี่ยมันมีสไตล์ครับ มีการถ่ายภาพ มันมีการเกรดสีภาพ มันมีโทนที่แตกต่างไปครับจากหนัง MCU และซีรีส์ MCU ต่างๆเว้ย เพราะอย่างที่ผมพูดไปครับ เรามี Multiverse เราสามารถสร้างตัวละครใหม่ขึ้นมาได้ และให้พื้นที่กับผู้กำกับต่างๆครับได้ใส่ความคิดสร้างสรรค์ของเขาลงไป ใส่ตัวตนของเขาลงไปในหนัง เพราะการทำหนังครับทุกคนอย่าลืมครับ it's art มันเป็นศิลปะครับ แต่เมื่อไหร่ครับที่เราจำกัดการใส่ความคิดสร้างสรรค์และตัวตนของศิลปินครับในงานต่างๆเนี่ยมันทำให้งานที่มันออกมาครับมันไม่มีตัวตนของตัวมันเองอะและนี่ครับคือสิ่งที่ Marvel ครับควรที่จะแก้ เขาต้องกลับมาให้พื้นที่กับผู้กำกับให้กับคนทำหนังต่างครับไม่ว่าจะเป็นคนถ่ายภาพ cinematographer หรือว่า director of photography ก็ตามครับ คนทำฉากต่าง คน lighting ต่างๆเนี่ยให้พวกเขาเนี่ยได้ใส่สไตล์ของเขาลงไปในงาน ที่สุดท้ายครับมันจะมอบตัวตนใหม่ๆที่มันจะเป็นตัวที่ทำให้คนดูเนี่ยอยากที่จะกลับมาดูหนัง Marvel เหมือนเดิมครับอ่ะปัญหาสุดท้ายครับที่ผมจะพูดในวันนี้ครับก็คือการเขียนเรื่องราวครับและการเขียนตัวละคร ที่ผมเคยพูดไปครับ ถ้าเราไม่มีตัวละครครับที่น่าสนใจครับ น่าติดตาม เราก็จะไม่มี story ครับ เราก็จะไม่มีเรื่องราวครับที่คนดูครับอยากที่ติดตาม เพราะตัวละครครับก็คือเรื่องราวของหนัง และสิ่งที่ MCU พลาดครับในเฟสนี้คือการปูเส้นเรื่องต่างๆ ของตัวละครครับ ให้คนดูเนี่ยอยากกลับมาดู เพราะพวกเขาครับไปให้ความสำคัญกับการผูกเรื่องราวต่างๆครับของ Multiverse มากกว่าการสร้างตัวละครต่างๆครับให้มันมีมิติให้มันมีความหมายต่อคนดูเว้ยซึ่งปัญหาครับคือมันทำให้การเขียนตัวละครต่างๆครับในหนังต่างเรื่องต่างๆเนี่ยอย่าง She-Hulk Echo Ant-Man Thor The Marvels Doctor Strange เนี่ยมันโคตรห่วยเลย ไม่ว่าจะเป็นปัญหาต่างครับที่ตัวละครต้องเจอที่มันไม่ท้าทายตัวละครเลยสักนิดเดียวครับ ซึ่งผมอ่ะไม่ได้พูดถึงสเกลพลังของฮีโร่นะเว้ย ผมพูดถึงความต้องการของตัวละครครับ ความคิดความเชื่อของตัวละครครับ เพราะสิ่งเหล่านี้ครับคือสิ่งที่ทำให้ตัวละครของเราเนี่ยเติบโตขึ้นและเปลี่ยนแปลงผ่านการเจออุปสรรคต่างๆ ที่ขวางหน้าความต้องการของเขา ที่สุดท้ายครับมันจะออกมาเป็นข้อคิดกับผู้ชม หลังจากที่ตัวละครต่างๆครับได้ผ่านเหตุการณ์ต่างๆไป ซึ่งในเฟสใหม่ครับเกือบทุกๆตัวละครเลยจะถูกเขียนขึ้นมาให้ perfect ให้เก่งในทุกอย่างที่เขาทำไม่ต้องเจอปัญหาหรืออุปสรรคอะไรเลยครับที่ท้าทาย ซึ่งมันไม่ได้ทำให้ตัวละครเหล่านี้ครับมันน่าสนใจเลยอ่ะคือใครอยากดูตัวละครครับที่สามารถแก้ปัญหาทุกอย่างภายใน ห้า นาทีหรือว่า สิบ นาทีอ่ะหรือตัวละครที่ไม่เคยต้องเจอปัญหาหรืออุปสรรคอะไรเลยครับที่เข้ามาท้าทายความคิดความเชื่อของเขา ให้มันสร้าง internal struggle ครับหรือการขัดแย้งภายในตัวละคร และสุดท้ายครับมันก็จะผลักให้ตัวละครเหล่านี้ครับเกิดการเปลี่ยนแปลง นี่ครับมันคือ basic fundamental ครับหรือว่าพื้นฐานการเขียนครับที่ MCU ครับได้ลืมความสำคัญของมันไป เพราะอยากที่จะเอาใจคนในสังคมครับ เป็นคำพูดที่พูดในทุกคลิปนะ แต่มันก็ยังคงเป็นความจริงอยู่อะสำหรับผมนะ ผมว่าสิ่งที่ MCU ครับควรที่จะทำคือโฟกัสเทความสนใจทุกอย่างครับไปกับการสร้างตัวละครต่างๆครับก่อน ไม่ต้องไปคิดเรื่องว่าไอ้คุณจะผูกเรื่องราวยังไง คุณจะผูกเรื่อง multiverse เข้ามายังไง คุณต้องโฟกัสกับการทำให้คนดูครับแคร์ผูกพันกับตัวละครเหล่านี้ครับ พอเราทำแบบนี้ครับ เราก็สามารถ incorporate ครับ รวมสิ่งที่ผมเพิ่งพูดไป อย่าง mood tone สไตล์และความครีเอทีฟครับของคนสร้างลงไปในหนังต่างๆ และสิ่งเหล่านี้ครับมันก็จะยิ่งช่วยส่งเสริมครับให้เรื่องราวต่างๆเนี่ยมันมีความแตกต่างออกจากกันมากยิ่งขึ้น และมีตัวละครต่างๆครับที่มันเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองอะและก็ยังจะมีตัวละครใหม่ๆครับที่คนดูเนี่ยเอ้ยอาจจะชอบอาจจะอยากติดตาม เพราะว่ามันใหม่มันสดใหม่ที่จะทำให้คนเนี่ยกลับมาดูเรื่องราวของคุณ เพราะสุดท้ายครับพอเรามีตัวละครครับที่คนอยากที่ติดตามเนี่ยรู้สึกผูกพันกับตัวละครตัวนี้มากๆเลยหรือว่าผูกพันกับโลกที่ตัวละครตัวนี้อยู่อะพอสมมติ Kang the Conqueror ครับจะมาทำลายโลกนี้ จะมาฆ่าตัวละครที่เรารักเนี่ยมันก็ทำให้หนังที่เราดูเนี่ยมันสนุกถูกไหม เพราะว่าเราแคร์เราให้ความสำคัญครับกับสิ่งเหล่านี้ครับ ตัวละครเราก็สนใจเราผูกพัน เราผูกพันกับโลกที่ตัวละครตัวนี้อยู่ ที่แคงเนี่ยจะมาทำลายเว้ย มันเหมือนกับ Avatar ครับ ถ้าเราไม่เคยเจอพวกชนเผ่านาวีเลยเนี่ยมาก่อนเลยเนี่ย เราจะแคร์ไหมครับว่าโอโลกของพวกเขาครับกำลังจะถูกลุกลาน ไม่ถูกไหม เหมือนกันครับ ถ้าเราไม่รู้จักโลกที่ตัวละครเหล่านี้อยู่ครับ แล้วพอแคงเนี่ยจะมาทำลายอะ so what ทำลายไปดี เพราะว่าเราไม่ผูกพันอะไรเลยครับ กับตัวละครเหล่านี้ โลกเหล่านี้ สุดท้ายครับ การที่เรากลับมาเริ่มต้นใหม่ครับ เริ่มต้นการเขียนตัวละครต่างๆให้มันดีเนี่ย ให้มันมีเส้นเรื่องครับ การเติบโตของตัวละครต่างๆเนี่ย ก่อนที่เราจะไปโยงเข้ากันเป็นเรื่องราวที่ใหญ่เป็นจักรวาลหนึ่งเลยเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันเป็นวิธี set up และวิธีชุบชีวิตให้กับแฟรนไชส์ คือทุกคนลองคิดดูครับว่ามันผ่านมาแล้ว สิบหก ปีครับ หลังจากที่ Iron Man ครับได้มาโลดแล่นบนจอภาพยนตร์นะตอนครับทุกคนยังไม่เคยคิดเลยครับว่าเออมันจะผูกตัวละครเหล่านี้ครับเข้ามาด้วยกันยังไง คนยังตั้งคำถามเลยครับว่ามันจะเป็นไปได้ไหม ที่เราเอาตัวละครต่างๆครับเหล่านี้ที่มีเรื่องราวมีเส้นเรื่องของพวกเขาเนี่ยที่แตกต่างกันออกไปเนี่ยมาผูกกันอย่างที่เราได้เห็นครับเขาทำได้และหนัง Avengers ครับมันเป็นจุดที่ทำให้คนดูครับได้กลับมาวิเคราะห์ ได้กลับมา reflect ได้คิดถึงการเติบโตของตัวละครต่างๆครับที่เราชอบหลังจากการผ่านเหตุการณ์ต่างๆมา สุดท้ายครับการที่เราได้ดูหนัง Avengers ครับมันควรที่จะเป็นตัวที่ทำให้คนดูอย่างเราเนี่ยอยากกลับไปดูหนังของ Doctor Strange หรือหนังของ Spider-Man มันเป็นการรวมตัวกันของฮีโร่ต่างๆครับตัวละครต่างๆที่เราทุกคนรัก และหลังจากภารกิจของพวกเขาได้จบลงครับใน Avengers เราคนดูก็จะสามารถตามมาดูต่อว่าเฮ้ยตัวละครนี้ที่เราชอบเนี่ยเขาเป็นยังไงต่อหลังจาก Avengers Isn't that what we love about Marvel in the first place? นี่มันไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เราทุกคนเนี่ยรักแฟรนไชส์นี้ตั้งแต่แรกหรอครับ การที่เราได้ติดตามตัวละครตัวหนึ่งครับ เรารักตัวละครตัวนี้ เราผูกพันกับตัวละครตัวนี้ เราดูการเติบโตของเขา เขาไป join Avengers ไปสู้ หลังจากสู้เสร็จเขากลับมา เขาเปลี่ยนแปลงยังไง นั่นคือเสน่ห์ครับของหนังชุด Marvel สำหรับผมนะ เฟสหนึ่งถึงเฟสสามครับ มันเป็นตัวที่ทำให้เราทุกคนครับได้เห็นถึงศักยภาพของแฟรนไชส์นี้อะศักยภาพที่มันเป็นได้มากกว่าแค่ Cameo Machine อะที่ทำหนังที่ไร้วิญญาณออกมา ในยุคสมัยนี้ครับ ผมได้ยินคำพูดหนึ่งครับ ที่หลายๆคนชอบพูดกันคือ เริ่มเบื่อหนังซูเปอร์ฮีโร่ละเบื่อว่ะ superhero fatigue สำหรับผมผมว่ามันไม่จริงครับ คนดูหนังครับไม่ได้เบื่อหนังซูเปอร์ฮีโร่เว้ย คนแค่เบื่อหนังที่ทำออกมาห่วยๆ ที่สุดท้ายครับ ก็ต้องจำใจไปดูอะเพราะเรารักแฟรนไชส์นี้อะเพราะสุดท้ายครับ ถ้าทุกเรื่องที่ MCU ทำออกมาครับ มันดีเหมือน Guardians of the Galaxy สาม หรือว่า Spider-Man Across the Spider-Verse อะเราคงไม่มานั่งบ่นกันหรอกว่า เอ้ยมันห่วยแบบนี้มันต้องแก้แบบนี้ถูกไหมเราคงนั่งฉลอง เราคงนั่ง celebrate ความสำเร็จของแฟรนไชส์นี้ครับ เหมือนที่เราทุกคนครับทำเมื่อ ห้า ปีที่แล้วครับ และนี่ครับมันคือสัญญาณที่บ่งบอกอย่างชัดเจนแล้วว่า มันถึงเวลาแล้วครับ ที่เราควรเอาศิลปะของการทำหนังครับ กลับมาใส่ในเรื่องราวต่างๆ เพื่อให้หนังต่างๆครับ มันสามารถเล่าเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความสนุกความสุขและความลึกซึ้งครับ ที่มันแฝงไปในตัวละครต่างๆ ที่มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยทุกคนเนี่ยรักแฟรนไชส์นี้ตั้งแต่แรกครับ ผมรู้ครับว่าคุณสามารถทำได้ครับเควินไฟกีสู้ๆครับ